สวนติดดาว รักโลก รักไม้ รักป่า เก็บความรู้ส่งต่อให้ลูกหลานกันนะครับ
มาปลูกป่าด้วยกันนะครับ
วันนี้มีไม้ป่านะครับที่ไม่ต้องรอ 5 ปี 10 ปี ก็สามารถที่จะรับประทานได้นะครับ มาดูกันครับว่ามันคือเมล็ดอะไรต้นอะไร
ขายเป็นหนึ่งเอาเงินยังไง
ไหนเดี๋ยวโชว์ลุงไงลูก
ขายเป็นหนึ่งเอาเงินยังไงมาตืม
<laughs> มาได้มาได้ ไหนโดนโชว์ลุงไงลูก โอเคเก็บเลยเก็บเลย
เหี่ยวเหี่ยวบ่พอเลย
แล้วลูกตายอย่าไปไกลลูกเด้อ ต้นอะไรครับน้องโดน
ต้นอีหล่ำครับ
อีหล่ำภาษากลางมะก่ำต้นนะครับนี่ครับมะก่ำต้นนะครับ นี่คือมะก่ำต้นนะครับน้องโดนเก็บเลยลูกเก็บเลย มะก่ำต้นเยอะเลยครับ มะก่ำต้นนะครับต้นใหญ่มาก
ต้นมะกล่ำต้นนะครับ เป็นไม้มงคลประจำจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ มีชื่อเรียกหลายชื่อนะครับ เช่น มะกล่ำช้าง มะก่ำตาแดง แต่ถ้าเป็นมะก่ำตาดำนั้นเป็นอันตรายนะครับ ต้องระวังนะครับ ถ้ามีสีดำๆก็ให้เป็นความรู้ไว้ครับ ต้องเป็นเม็ดแดงๆอย่างนี้นะครับ จึงเรียกว่ามะกล่ำต้น หรืออีสานเรียกว่าผักอีหล่ำครับ นี่ครับ ก็ไปเก็บมา แล้วก็มาดูกันครับว่าจะปลูกขยายอย่างไร
คุณแสงขอดูไม่ใกล้ๆได้ไหมฮะเดี๋ยวครับ
เนี่ย
โอ้นี่ครับอ๋อนี่เม็ดสีแดงๆนะครับ
ครับ
อีหล่ำนี่เป็นผักเอาไว้ทำอะไรครับ
กินยอดอ่อนครับ
กินยอดอ่อนเพราะ
อร่อยมากครับหวาน
อ๋อผักจิ้มแจ่วเนาะ
ฮะจิ้มแจ่วกับป่นฮะ
จิ้มแจ่วนี่ครับ
เนี่ย
เดี๋ยวขอใกล้ๆนะโอ้คุณแสงช่วยแกะเม็ดอะไร
เนี่ย
แกะเลยครับ แล้วเอาไปเพาะเลยใช่ไหมครับ
ครับแล้วปกติเราจะใช้แช่น้ำหนึ่งคืนครับตัวนี้เพราะว่าเปลือกเขาจะแข็งครับ
อ๋อใช่ เดี๋ยวขอมือใกล้ๆนะครับโอเค
ฮะ
เอ๊ะคุณแสงครับอันนี้เรามีขายไหมครับเมล็ด
ไม่มีครับผม
ไม่มีขายนะครับมันของน้อยแต่ถ้าเกิดต้นขึ้นค่อยว่ากันเนาะ
<laughs> ครับผม ครับผมครับผม
นะครับอันนี้จะลองเพาะดูว่าของหายากเป็นยังไงนะครับ
ครับ
เดี๋ยวจะให้คุณแสงพาไปดูต้นอีหล่ำนะครับเดี๋ยวผมขอใกล้ๆก่อนนะฮะ
ครับ
อันนี้ไม่เห็นหน้าคุณแสงนะครับเน้นที่อีหล่ำคือพระเอกนะครับผักอีหล่ำครับเนี่ยเดี๋ยวขอที่มืออีกทีครับโอ้สวยมากเลย
ครับ อืม
คั่วกินก็ได้ใช่ไหมครับอ๋อเม็ดนี้ก็กินเม็ดเลยนะ
ใช่ครับ กินเม็ดเลยครับคั่วแล้วแกะเปลือกแดงออกแล้วเคี้ยวได้เลย
<laughs> เหมือนมะขามนะครับอ๋อนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะ
แต่จะ มันครับตัวนี้
นะครับนี่ครับคืออีหล่ำนะครับ โอเค
นี่ครับ พอผ่านไปประมาณ 1 เดือนกว่าๆนะครับ ก็จะได้ต้นที่น่ารักอย่างนี้เลย มะกล่ำต้นนะครับ ไม่ต้องรอ 5 ปี 10 ปีนะครับ อายุสักประมาณ 6 เดือน หรือถ้าให้ดีก็ประมาณ 1 ปีครับ เราก็ เด็ดยอดไปทำอาหารลวกกินอร่อยมากครับ มีประโยชน์ค่อนข้างเยอะนะครับ ทั้งเรื่องของใบรับประทานแก้ปวดข้อ แก้ท้องร่วงและโรคบิด ตัวเมล็ดเองก็บดเป็นผงดับพิษได้ด้วยนะครับ รักษาแผลที่เกิดจากหนองและฝี และเป็นยาอายุวัฒนะครับ เป็นต้นไม้ที่ปลูกและใช้งานได้เร็วครับ
ขอบคุณทุกวิวทุกไลค์ subscribe ครับขอบคุณครับทุกคนนะครับ